การที่ลูกนั่งดู YouTube แล้วไปเสพคอนเทนต์ที่ทำให้พฤติกรรมก้าวร้าวและพฤติกรรมของลูกนั้นไม่ใช่พฤติกรรมที่น่ารักอีกต่อไป เรื่องนี้ต้องทำอย่างไร Bob's Talk
เรียนเลขออนไลน์ให้ได้ผล ต้อง Clever Math at Home สนุกเข้าใจง่าย จ่ายนิดเดียว
ในฐานะพ่อและแม่คนหนึ่งนะครับขออนุญาตแนะนำว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของลูกครับแต่ว่าเป็นความผิดของพวกเราในฐานะพ่อและแม่เนี่ยแหละครับที่ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งลูกเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์และเราไม่ได้ตามเข้าไปเพื่อที่จะดูว่าสิ่งที่เขากำลังดูสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่นั้นมันมีประโยชน์หรือมันมีโทษมากกว่ากันนะครับแน่นอนครับการที่เรามี YouTube นะครับและลูกก็สนใจคอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยมันส่งผลต่อพฤติกรรมของเขานะครับเพราะว่าเขาจะเป็นผู้รับสารด้านเดียวครับสิ่งที่ลูกเห็นและลูกรู้สึกว่าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับไม่ใช่แค่เด็กหรอกครับผู้ใหญ่อย่างเราก็เป็นแบบนั้นครับว่ามีใครทำอะไรแล้วเราก็อยากทำตามแบบนั้นบ้างข้อแนะนำจากพ่อม้าน้ำเลยนะครับขอแนะนำว่าเราต้องควบคุมเวลาในการดูของลูกครับว่าลูกสามารถดูสื่อเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหนอย่าปล่อยให้ลูกอยู่กับโทรศัพท์มือถือและเราจะมีเวลามากพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเวลามากพอและลูกอยู่เพียงลำพังให้คิดไว้เสมอครับว่านั่นคือช่วงเวลาที่เรากำลังสูญเสียครับเรากำลังสูญเสียความคิดของลูกไปให้กับโลกออนไลน์ที่กำลังควบคุมความคิดของลูกเราอยู่ข้อที่2ครับเราต้องกำหนดคอนเทนต์ที่เขาจะสามารถดูได้ณวันนี้เองเทคโนโลยีฉลาดมากครับที่จะเลือกในสิ่งที่ลูกเราชอบดูส่งเข้ามามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและนั่นจะก่อให้เกิดพฤติกรรมของลูกเรานะครับที่จะเดินรอยตามเช่นเดียวกันเพราะเขาเสพมากขึ้นมากขึ้นในโลกของออนไลน์เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเสพไปเรื่อยๆก็จะทำให้เกิดพฤติกรรมอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวนะครับดังนั้นครับผมเองให้ลูกได้เลือกครับเลือกแล้วเอามาให้เราดูนะครับว่าเราจะโอเคกับช่องเหล่านั้นหรือเปล่านะครับช่องไหนที่ดูแล้วมีประโยชน์ผมก็ให้ลูกได้ดูตามที่เขาต้องการเนี่ยนะครับและถ้าผมเห็นว่าคอนเทนต์ช่องนั้นลูกชอบด้วยและดูแล้วมันก็เกิดประโยชน์ด้วยอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะสามารถอนุญาตให้ได้ถ้าช่องไหนที่ผมไม่โอเคและลูกดูช่องเหล่านั้นผมก็จะบอกว่าถ้าดูแบบนี้จะไม่อนุญาตให้ดูอีกต่อไปในวันนั้นนะครับนี่คือข้อตกลงร่วมกันครับเราให้เขาเลือกและเอามาให้เราพิจารณานะครับและแน่นอนครับในกระแสอีกด้านหนึ่งพ่อและแม่หันไปดูครับว่าคอนเทนต์ช่องนั้นใครเป็นผู้ผลิตแล้วกลับไปโทษเขานะครับผมบอกว่าโทษเขาไม่ได้ครับเพราะว่าผู้ผลิตนั้นอยากจะผลิตอะไรเขาก็สามารถผลิตได้ครับกฎหมายไม่ได้ห้ามเอาไว้ว่าห้ามผลิตเรื่องที่มันมีผลกระทบเชิงลบต่อพฤติกรรมของคนดังนั้นการที่จะไปควบคุมสื่อเหล่านั้นไม่ให้ผลิตมันทำไม่ได้ครับเราต้องกลับมาควบคุมที่เราและควบคุมที่ลูกเราครับซึ่งเป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับและอย่าลืมนะครับว่าวางมาตรการในการควบคุมเอาไว้ด้วยถ้าลูกเกิดมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงวางแผนร่วมกันว่า เราจะให้เขาหมดสิทธิ์ด้านใด อย่างเช่นนะครับสิทธิ์ในการดู YouTube ออนไลน์ก็สามารถลดเวลาลงได้ครับสิทธิ์ในการทำในสิ่งที่ชอบก็ลดลงไปครับเพื่อให้เขารู้ว่านี่คือกฎและกติกาที่จำเป็นจะต้องเคารพร่วมกัน และถ้าไม่เคารพกฎกติกาโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปและกลายเป็นคนที่ไม่เคารพกติกาบ้านเมืองก็จะมีอยู่สูงครับและนั่นคือต้นตอของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกของเราก็เป็นได้นะครับดังนั้นพ่อและแม่อย่างเราครับต้องรีบกลับมาแล้วครับใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ลงไปดูลูกว่าโลกของเขาที่อยู่ในออนไลน์เขากำลังสนใจเรื่องอะไร และเราให้มุมมองความคิดรวมถึงตั้งกติการ่วมกัน เพื่อให้เราสบายอกสบายใจนะครับโลกออนไลน์ไม่ได้ผิดครับผิดที่เราเนี่ยแหละครับที่ไม่ได้ลงไปดูนะครับ